เบาๆหน่อย มันกวนเรานะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยไอ้น้อง เบาๆมันหนวกหู เด็กเขาจะหลับจะนอนมึงมาบิดแบบนี้เขาจะนอนหลับได้ไงมึงเกรงอกเกรงใจชาวบ้านเขาบ้างสิวะ ไอ้เวรเนี่ย ดังแม่เอ้ย
นี่ บิดเบาๆหน่อยได้ไหม
เอ้า ท่อก็ทำมาดังนะพี่
ก็ไปบิดให้พ่อมึงฟังสิ
อ้าวป้าพูดอย่างนี้ รู้จักผมน้อยไปแล้วนะ
รู้จักน้อยกูไม่ได้รู้จักพวกมึงเลยด้วยซ้ำแต่กูไม่รู้จักมึง พี่จัดการมาเลยค่ะ
บิดเบาๆหน่อย
ท่อเขาทำให้ดัง
เอ้า นี่มึงมาบิดอย่างเงี้ยทำไมที่บ้านมึงมีคลังน้ำมันหรือไง
น้ำมันที่บ้านกูเว้ยไม่ใช่บ้านมึงมีอะไรปะวะ
ก็เสียงมันดังไงน้องเบาๆหน่อย
ก็ท่อเขาทำให้ดัง
กูบอกให้เบาๆไง
ก็ท่อก็ทำให้ดังอะพี่
นี่มึงก็ไปบิดให้พ่อมึงฟังสิ
เอ้าป้าพูดอย่างนี้รู้จักผมน้อยเลยนะ
เฮ้ยบิดเบาๆหน่อย
ก็ท่อเขาทำให้ดัง
มึงไปบิดให้พ่อมึงฟังสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมึงจะพูดอยู่แค่นี้เหรอ ก็ท่อเขาทำให้ดังท่อเขาทำให้ดังเนี่ยเหรอ
ก็ถามอยู่แค่นี้
มึงจะถามเฮียอะไรแค่นี้
มันไม่ใช่ก็นี่ตอนส่งคลิปมาแค่นี้ก็คลิปมันมีแค่นี้กูก็เลยแค่นี้ตาม
มึงก็เติมก็ได้นี่โอ้โหนี่เล่นเป็นล็อกเป็นล็อกเลยเลยสามสี่เที่ยวแล้วกูฟังอยู่ท่อเขาทำให้ดังเนี่ย
ท่อก็ทำมาดังนะพี่
ก็ท่อเขาทำให้ดัง
ก็ท่อก็ทำให้ดังนะพี่
ก็ท่อเขาทำให้ดัง
อ๋อเติมได้ใช่ไหม
เออ
บิดเบาๆหน่อย
ก็ท่อเขาทำให้ดังนี่ครับ
อืม
ไปบิดให้พ่อมึงฟัง
อ้าว
เลยนี่กูเติมให้แล้ว